สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมซันนี่นะครับ ทางเพจราคาคุยนะครับ ประจำวันเสาร์ครับ ก็เป็นวันเสาร์ในช่วง สัปดาห์ทีมชาตินะครับ เป็นยังไงครับสนุกไหมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกมหนึ่งคู่นะครับ เป็นทัศนะของวันนี้ครับ เป็นเกมระหว่างสเปนกับนอร์เวย์นะครับ นี่เป็นเกม คัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ อันนี้เป็นกลุ่ม F นะครับ นัดเปิดหัวเลยครับ สเปนเจอกับนอร์เวย์นะครับ สเปนแน่นอนเป็นทีมวางของกลุ่มนะครับ ชุดนี้เนี่ยคุมทีมโดยหลุยส์เอนริเก้ เหนือกว่าเยอะนะครับ ก็จะมี เซร์คิโอ รามอสนำทีมเลยครับ กัปตันทีมรวมถึงพวกแกนหลักอย่างเซร์คิโอ บุสเกสหรือว่าดาบิดเดเคอาร์นะครับ เคราดปีเก้นี่เลิกเล่นไปแล้วนะ กับทีมชาติรวมถึงอิเนียสตาด้วย แต่ผมมองไปที่แนวรุกสเปนนะครับ มันไม่ค่อยดุอ่ะ อืมอัลบาโร โมราตา โรดิโก โมเรโน มาโก อาเซนซิโอ พวกเนี้ยคือมัน มันค่อนข้างเบาบางอ่ะ เออ มันไม่มีตัวจบที่แบบ อืม ที่เป็นแบบระดับท็อปจริงๆอะนะครับ ผมมองว่า ทีมสเปนของเอนริเก้ชุดนี้ยังต้องปรับจูนอะไรเยอะด้วยนะครับ นอร์เวย์เนี่ยชุดนี้นะครับของลาสลากบักนะครับ เล่นด้วยกันมา ค่อนข้างนานนะครับ ก็มีทีเด็ดจากโจชัวคิงนะครับกองหน้าของบอร์นมัธ วันนี้ครับผมเชื่อว่านอร์เวย์จะสู้ได้ดีพอสมควรครับ เป็นเกมประเดิมสนามด้วยนะครับ น่าจะเน้นแบบอุดเต็มที่เลยครับสำหรับนอร์เวย์ไม่ง่ายนะครับที่สเปนจะ ชนะแบบถล่มทลายครับ ผมมองว่าวันนี้ครับ ต่อให้สเปนชนะ ก็น่าจะฉิวเฉียดนะครับ น่าจะชนะได้แค่ลูกเดียวครับ หรือว่า อาจจะหลุดถึงเสมอก็เป็นไปได้นะครับ ผมวันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่านอร์เวย์ครับจะสู้ได้นะครับ วันนี้แนะนำให้เชียร์นอร์เวย์ไว้แล้วกันนะฮะแพ้ก็ไม่ขาดนะครับอ่าวันนี้ฝากไว้หนึ่งตัวครับกับ นอร์เวย์นะครับ ยังไงฝากติดตามเพจราคาคุยนะครับ มีทัศนะดีๆมาฝากตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดกดแชร์ด้วยนะครับหมดเวลาแล้วนะครับซันนี่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ